สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรถดั้มสายลุยครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับในวันที่รถแมคโครท้ายไฮดรอลิกแตก นะครับเราจะพาไปชม รถดั้มแต่ละคัน อยู่กับเสียเมือด ป๋าหุย หรือป๋าป้อม โอ้วันนี้มารีวิว เอส เค ดีกว่า
ไปรีวิวเสียงเสียงนะรีวิวเสียงเสียงนะ
นะครับพามาดูสภาพ เอส เค ครับอ๋อ
หลอดกับว่าเก็บบักฮานี่มาทำลายหลักฐานเลย
ติดเสียงเสียงครับ มีคนถามมาว่ายังแลนยังแลนได้อยู่บ่สภาพนี้
ไปรีวิวเสียงเสียงนะครับรีวิวเสียงเสียงนะครับผม
ได้ครับ มือละสามเที่ยวเลยพี่น้อง ว่าแม่นนั่น แลนมาออกดิบ่เหยียบคันเร่งครับ กับจอดนอนครับผม นั่นน่ะ เฮ้ย เจ้าหน้าบี ครับชมหน้าเจ้าของรถ
ไปรีวิวเสียงเสียงนะครับผม
มันจะเป็นรถเสียมืดครับรถพี่เบิร์ดครับ อ่าล็อกกี้ ครับสภาพหลังจากวิ่งมาช่วงเช้านะครับ
เมื่อเก่ามาแพงมึงเว้ย
อ่า UFO นะครับนายไหม พามาดูภายในครับ โอ้กระจกแตกตัวพี่น้องอ๋อกระจกไปเสียงยังนี่เขาแตกเลย อ่ามีชุด ภายในก็ พอดูได้ครับ แต่ฝุ่นก็จะมีนิดหน่อยครับฝุ่น อ่านี่ครับเป็นรถเสียเบิร์ดนะครับหรือรถพี่เบิร์ดของเรานั่นเอง ครับรถเสียวัดครับ เสียงเสียงความเลย อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูรถเสียวัดครับเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ก่อน ครับจะเป็นพี่การครับ พี่การซีรีส์ จะเป็นรถฟ้าปูนครับ สวัสดีป้าหน่อยครับ อยู่กับเดก้าครับเดก้าสีขาว ไปหน่อยได้เที่ยวไหม
ห้า
หาเที่ยววะช่วงบ่ายจะเที่ยวช่วงบ่าย
ยัง รถห้างก่อน
ยังบ่ รถห้าง รถเจ้าของห้างก็แม่พ่อห้าง
รถแมคโครห้าง
บ่
เดี๋ยวนั่งท่า
อืม หุ่นหุ่น เดี๋ยวมันปีหัวหน้าอาทิตย์ไปเอาอู้มากลางหุ่น ครับคันนี้ก็จะเป็นรถเถ้าแก่ครับร้อยสิบห้าครับ isuzu ร้อยสิบห้าครับ โอ้ประตูนอกนี่ก็น้องมัน isuzu อี แอล เอฟ ร้อยห้าสิบคนนี้ เขาเขากินไปแล้วครับฟังใส่ครับก็เลยเอาประตูนอกมาใส่ครับ สภาพหลังจากที่วิ่งเสร็จ ลงรถเสียวัดครับวันนี้
ลาซาด้าสามสาม
ครับภาพหลังจากวิ่งเสร็จ โอ้แต่บรรยากาศครับนะ ครับวันนี้อยู่กับเสียวัดครับหรือพี่อาทิตย์ ครับคันนี้จะเป็นคัสซีนอกครับคันนี้
โอ้ยอันนี้ก็ใจเสียงรถอีกอะไร
<laughs>
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องต่างทางเมืองไทย ละฟ้า
ติดเครื่องเสียงมา สามแสนพี่น้อง นะดังได้ครับนี่นะสามแสน ยูโรสาม
ว่าสามล้านซะ ว่าสามล้าน
<laughs> อ่า
เออ โอ้ยหนีหนีหนี
เอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยใช่ไหม
รถหกครับรถหกเดี๋ยวเบิ่งรถหก
ฮัลโหล
รถไม่หกหรอก
อ้ายบ่
หกหกมาแน่น
อยู่ไส
ได้
หก
นี่
กี่ฝุ่น
อะไร
คิดฮอดจ้า
นะครับ ตีมาสามแสนครับชุดนี้
อีหลีบ่ อืม <laughs>
มีคนถามว่าจะพอจริงหรือสามแสนครับ <laughs> ไม่พอครับ <laughs> คนขับไม่พอ สวยครับ โอ้ได้บรรยากาศเนาะ ถ่ายกันแบบสดๆครับไม่มีการตัดต่อครับ ถามว่าช่องนี้ ดูแล้วได้อะไรนะครับ ไม่ได้อะไรครับ <laughs> เออ ดูเอาความเพลินครับ ความเพลินความฮา ทีมงานเถ้าแก่ก็ไปซื้อสายไฮดรอลิก นะครับนี่กับเสียมืด เสียมืดหอบูดครับพี่การ
แล้วจะมาไทยรัฐมึงเห็นว่าเห็นอหย่างฮานี่ <laughs> กว่าตีนเก่าฮานี่ กำลังพิจารณาเอาซีรีส์อยู่นี่
<laughs> หาเสียมือจากซีรีส์
เอาเอาเอาแบบ สองสี่ได้บ่ดอกสองหนึ่งศูนย์บ่
เป็นกำลังใจให้เขานะ นะครับสภาพเคสอ๋อ นี่นะ ฟ้าไทยกับพวงไปพ่อฟ้าไทยคนนะ มือละสามเที่ยวเขาแล้วครับ เอาละครับคลิปนี้ผมขอขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด แชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ กับรถดั้มสายลุย สวัสดีครับ